สวัสดีค่ะ วันนี้แพลมาอัปเดตผิวอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาตอบข้อสงสัยเนาะสำหรับครีมตัวขาวของร้านแพลนะคะ มันมีทำไมมันมีหลายตัวจังนะคะ วันนี้แพลจะเอามาพูดสองตัวหลักๆนะคะ ซึ่งเป็นครีมที่ทุกคนเนี่ยเห็นกันแบบแพลโพสรีวิวบ่อยมากนะคะ โพสมาตลอด เก้า ปีเลยนะคะ คือตัวนี้นะคะ สีเหลืองแล้วก็สีชมพูคืออะไรนะคะ เจ้าตัวสีเหลืองนะคะ เขาเป็นครีมไพรนะ น้องทำมาจากสมุนไพรขมิ้นนมสดนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรเฉพาะแบรนด์ Secret มีไม่มีที่ไหนแน่นอนนะ ตัวนี้นะคะจะเน้นเรื่องความขาวแบบขาวออกเหลืองๆนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ สีชมพูอันนี้นะกลิ่นหอมแป้งเด็กมากๆ ตัวนี้น้องจะเป็นวิตามินเข้มข้นนะคะ มีโคจิก มีนาโนไวท์ซึ่งเป็นสารสกัดที่แบบรวบรวมเรื่องความขาวนะคะ ตัวนี้ก็สูตรเฉพาะเหมือนกัน ทั้งสองตัวช่วยเน้นเรื่องความขาวกระจ่างใสลบรอยแตกลายนะคะ เพิ่มความชุ่มชื้น คุณแม่ตั้งครรภ์สามารถใช้ได้ด้วยนะคะ แล้วทำไมต้องใช้คู่กันนะคะทุกคนถ้าถามแพลวแพลวไม่อยากให้ใช้แค่ตัวใดตัวหนึ่งเลยนะ แต่อยากจะแนะนำให้ใช้คู่กันเลยนะคะ ถ้าใครอ่ะไม่อยากทาแบบทีละขั้นตอนก็ผสมรวมกันแล้วทาแบบแพลวก็ได้นะคะ ผลลัพธ์เวลาที่ใช้คู่กันแล้วเนี่ยนะคะ ผิวมันจะขาวออร่า ทั้งเหลืองทั้งชมพูผสมกันในผิวเราอ่ะมันจะเป็นแบบประมาณอย่างเงี้ยเห็นปะคือหลายคนบอกแพลวขาวมากขาวแบบทำยังไงจะขาวเหมือนแพลวนะคะ คือแพลวอ่ะเลิกใช้ไพรตัวเดียวมาตั้งนานแล้ว แพลวใช้ผสมมาตั้งนานแล้วนะคะ เพราะว่ามันให้ผลลัพธ์กับผิวที่มีความขาวแบบอมชมพูออร่าแรงมากกว่านะคะ ซึ่งอันเนี้ยแพลวไม่ได้บังคับลูกค้า คือแพลวขายแยกทุกตัวเลย แต่แล้วแต่ว่าใครอยากจะใช้หรือได้ผลลัพธ์แบบไหน แต่ถ้าอยากได้ผลลัพธ์แบบแพลวเนี่ย คือแนะนำว่าให้ผสมแป้งบุ๋มเข้าไป ถ้ามีงบนิดนึง เพิ่มเซรั่มแป้งขาวเข้าไปอีกเนี่ยเพื่อเพื่อให้มันเห็นผลไวยิ่งขึ้นนะ แล้วก็ถ้ามีงบอีกนิดนึงนะคะให้เพิ่มกันแดดเข้าไปด้วยแล้วผสมรวมกันทารวมกันแบบแพลวคือรับรองจบผิวสวยแบบนี้เลยนะคะ นี่ไม่จบ